สวัสดีครับ วันนี้มงคลการเกษตรนะครับ จะมาแนะนำนะฮะเครื่องพ่นยาควายเหล็กบอกเลยนะครับ ว่าโมเดล 16 LB นะฮะโอ้โห บอกได้เลยนะครับว่าสุดจับประหลัดบอกเลยนะครับ เครื่องนะครับผมได้ทดลองใช้แล้วว่าดีจริงนะฮะใช้มาระยะเวลาประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โอ้โห มีหลายหลากหลายหัวเนี่ยที่เขาแถมมานะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆ เครื่องนี้นะครับแบตเตอรี่ดีพลาสติกหนานะครับ ผมใช้แล้วนะผมทดลองใช้แล้ว เป็นเวลาประมาณ 2 ปี ผมใช้จริง ใช้งานจริงจึงกล้าเอามาบอกต่อนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ตรงมาที่ร้านมงคลการเกษตรนะครับ อยู่อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรนะครับผมบอกได้เลยนะครับ ว่าสุดจัดประหลัดบอกเลย ตัวนี้นะครับผมในราคา 1,200 บาทนะครับ ควายเหล็กแรงจริงอึดจริงนะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นในราคาหน้าร้านนะครับ ถ้าท่านให้จัดส่งก็ว่ากันที่ค่าส่งตามจริงนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมนะเครื่องพ่นยาควายเหล็กนะฮะโทรติดต่อมาที่ 091-842-2209 การันตีเลยนะครับว่าดีจริงอึดจริงนะฮะต้องเครื่องพ่นยาควายเหล็กนะฮะโอ้โหแบบว่าแบตเตอรี่ตัวนี้อึดจริงนะฮะถ้าไม่ดีไม่กล้าแนะนำนะครับ เพราะว่าขายกันมาหลายปีแล้ว พี่น้องรู้จักกันแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็นะครับจบการรีวิวนะครับ แล้วถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ก็ตรงมาที่ร้านมงคลการเกษตรอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรได้เลยนะครับ ย้ำเบอร์โทรนะครับ 091-842-2209 นะครับ สวัสดีครับ